3 เทคนิคเขียนสั่งอนาคตให้เป็นจริงค่ะ ครูเนยใช้เทคนิคที่เรียกว่า 3P ค่ะ P แรกคือ present คือการพูดถึงปัจจุบันค่ะ ใช้ภาษาปัจจุบันขณะราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ อันที่ 2 คือ personal ค่ะ หรือว่าการใช้ด้วยการพูดถึง personal ก็คือตัวเราเองค่ะ เวลาที่เราจะเขียนสั่งอนาคต อย่าไปเขียนสั่งอนาคตลูกเลยนะคะ อย่าเขียนสั่งอนาคตแฟน อย่าเขียนสั่งอนาคตใครค่ะ เพราะว่าอนาคตใครอนาคตมัน ชีวิตใครชีวิตมันลิขิตกันเองค่ะ และชีวิตของเรา เราก็จงลิขิตเองค่ะ อย่าโทษฟ้าโทษฝน โทษลมชะตา โทษเศรษฐกิจ โทษทุกอย่างเลยค่ะ แต่ไม่เคยกลับมาดูตัวเองเลยว่าสร้างเหตุปัจจัยไว้ยังไง มันมีกฎกฎหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า law of cause and effect กฎของเหตุและผล เราหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ยังไง ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบนั้น หว่านเมล็ดพันธุ์ความสำเร็จ แน่นอนค่ะ คุณก็จะคู่ควรความสำเร็จ ความสำเร็จมันรอคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความล้มเหลว มีพังผืดความล้มเหลวสะสมเต็มไปหมดค่ะ มีวัชพืชล้มเหลวเต็มไปหมดค่ะ แน่นอนค่ะ ความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้ช้านะคะ และอันที่ 3 ก็คือ positive ก็คือการพูดประโยค การเขียนประโยคที่เป็นบวก มีประโยคที่แบบหลายๆคนนะคะ ชอบพูดกับตัวเองค่ะว่า ฉันมันไม่เก่ง เงินทองหายาก ต้องเหนื่อยสายตัวแทบขาดกว่าจะได้เงินมา อะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้เขาเนี่ย attract หรือว่าดึงดูดสิ่งที่เป็นความเชื่อความคิดแบบเดียวกับเขาเข้ามาค่ะ คนที่อยู่แวดล้อมเขาก็จะเป็นคนแต่มี mindset ที่บอกว่าเงินหายากจัง ต้องทำงานหนักๆ ต้องเหนื่อยๆ แบบนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณรู้ 3 ความลับนี้ คุณจะเขียนสั่งอนาคตอย่างเป็นจริงได้อย่างง่ายๆเลย คุณยกตัวอย่างนะคะ วันนี้ฉันปิดการขายได้หลักล้าน เห็นไหม คำว่าวันนี้คือการแสดงถึงความเป็น present หรือปัจจุบัน ฉันปิดการขายได้หลักล้าน คือตัวฉันนี่คือการพูดถึง personal คือการเขียนสั่งตัวเอง ว่าฉันเนี่ยทำได้ ปิดการขายได้นะคะ แล้ว positive ยังไง เนี่ยก็เป็นบวกไง ฉันปิดการขายได้หลักล้าน ก็เป็นประโยคเป็นบวกนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน การงานและความรัก เห็นไหมคะ เป็นประโยคที่ปัจจุบันไม่ได้บอกว่าฉันกำลังจะโชคดี ฉันอยู่ในกระบวนการโชคดี ไม่ใช่ เราพูดว่าฉันน่ะโชคดีไปเลย อันนี้คือประโยคที่เป็น present หรือว่าเป็นปัจจุบันค่ะ พูดถึงตัวเองนะคะ personal แล้วก็พูดถึงความเป็นบวกนั่นเองก็คือเนี่ยโชคดี ด้านการเงินการงานความรักพวกนี้เป็นประโยคที่ positive นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้พิมพ์มาบอกครูเนยว่าชอบ แล้วใครที่สนใจอยากซื้อหนังสือสั่งจิตเป็นเศรษฐี ที่ครูเนยจะรวบรวมคำพูด affirmation เป็นประโยคดีๆ ที่ใช้พูดกับตัวเองนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ได้ที่ตะกร้าได้เลย ขอบอกนะว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธรรมดา แต่มีคอร์สออนไลน์ให้กับคุณความยาว 3 ชั่วโมงกว่าเลยนะคะ รวมถึง Audio Books เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนังสือ 2 ภาษาแถมยังได้คอร์สออนไลน์ ได้ทราบหลักการการเขียนสั่งจิต การเขียน affirmation เอาไว้ใช้ได้กับทุกเป้าหมายของเราเลย รักพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ครูเนยไปแล้ว สวัสดีค่ะ